ครับมาแล้วครับนะอัลติสครับตัวนี้ หนึ่งจุดหก ตัว G ครับปี สองพันสิบแปด นะ ราคาครับบอกเลยว่าไม่แพงมากนะ ผ่อนสบายๆครับที่ เจ็ดพัน นะ แปดสิบสี่ งวด ผมคิดดอกเบี้ยพิเศษให้เลยนะคันนี้ครับ สวยๆครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะ ใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลย ใครอยากได้ของแถมนะ ติดต่อหาผมเลยอ่าโครเมียมด้านหน้าครับสวยๆนะ ให้ดูเร็วๆไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันอ่า Daytime Running แอล อี ดี สี่ดวงเรียงกันมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วแต่ไฟตัดหมอกเหลืองนะ เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะ พร้อมกับยางดันลอปครับปี สองพันยี่สิบสาม นะ ตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วสันเหลี่ยมคมๆครับมือจับอ่าเป็นเส้นโครเมียมสวยๆ ด้านหลังครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะ ไม่ขาดไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับอ่าคอนโซลตรงกลางสวยๆครับนะคอนโซลด้านหน้าแจ่มๆครับผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะ เอาไปใช้งานเถอะครับนะ คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ลูกค้าต้องการถามว่าตัวเองสามารถซื้อรถได้ไหมนะรีบติดต่อโทรหาผมเลยด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้ว สองตำแหน่งนะ รีบติดต่อหาผมเลยครับนะ ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ผมมีคันนี้มานำเสนอครับคือ Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะราคาบอกเลยว่าไม่แพงมากครับอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน ครับนะแล้วก็เลขไมล์แค่แสนสามนะย้ำอีกทีเลขไมล์แค่แสนสามเอาไปใช้งานยาวๆซื้อไปแล้วไม่ต้องเอาไปลุ้นนะเอาไปขับยาวๆครับเพราะเครื่องเขาอึดถึกทนแน่นอนครับผ่อนสบายๆนะ เจ็ดพัน ผมขอย้ำไมล์แค่แสนสามครับนะ ใครอยากทราบว่าตัวเองสามารถออกรถคันนี้ได้ไหมซื้อรถคันนี้ได้ไหมนะผมทำอาชีพนี้ผมสามารถซื้อได้ไหมนะรีบติดต่อหาผมเลยครับนะบอกเลยว่ารถที่นี่คันรถเกรด A เพื่อ เอฟ ซี อยู่แล้วครับนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน รับประกันได้นะแมนน้อยรับประกันได้นะเพราะที่นี่ครับเพชรยนต์นะอ่าหนึ่งในสามของประเทศอยู่แล้วนะเรื่องคุณภาพนี้ต้องยกให้เพชรยนต์ครับแล้วก็เซลแมนนี่มีประสบการณ์เรื่องทำเคสมาเยอะแยะครับนะเป็นร้อยกว่าเคสเป็นเกือบพันๆเคสแล้วแล้วก็มีประสบการณ์ ความรู้ด้านไฟแนนซ์ด้วยอ่าใครอยากรู้ใครไปติดแท็กนู่นติดแท็กนี่นะลองลองมาหาผมดูลองมาปรึกษากันดูเผื่อผมช่วยได้นะอ่ามาในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยครับนะด้านหน้าครับมาพร้อมกับไฟโฉมตาเหี่ยวนะเป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้เขาอยู่แล้วก่อนเปลี่ยนโฉมนะตัวนี้สิบแปดครับปีสิบแปดนะโครเมียมครับที่เป็นเส้นอ่าสวยๆครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะป้ายทะเบียนครับนะเจ็ดกคระฆังครับสามเก้าสามศูนย์เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะด้านล่างครับมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยครับส่วนไฟตัดหมอกเดี๋ยวมันเหลืองนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยใครอยากได้คันนี้โทรมาก่อนเดี๋ยวผมจัดการให้นะไฟตัดหมอก เปลี่ยนให้ฟรี เดี๋ยวผมจัดการให้อ่ามาในส่วนของฝากระโปรงครับนะตัวสันเหลี่ยมครับคมๆเลยแล้วก็ตัว ฟิล์ม มาในขนาดฟิล์มที่ผมดูให้ สี่สิบกำลังพอดีครับ ตอนกลางคืนนี้สบายตาอยู่แล้วครับนะ แล้วก็ภายใน ซุ้มล้ออ่ะเราไปซุ้มล้อกันก่อน ภายในซุ้มล้อครับ การแต้มสีจากโรงงาน การยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบครับ ตัวโช้คนี่ใหม่ๆเลย แล้วก็มาพร้อมกับยางดันลอปครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะอ่าให้ดูก่อนครับนะ สัปดาห์ที่ สิบเก้า ของปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เป็นอ่า เป็นสัปดาห์ที่เขาผลิตนะ แล้วก็เป็นปีที่เขาผลิตครับ แล้วก็ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยสวยๆ เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้ว ของดันลอปผมเอาไปใช้งานยาวๆเลย ดูจากดอกยางนะ ยังเหลืออีกเยอะครับนะ อ่าแล้วก็ด้านข้างฝั่งซ้ายครับนะสันเหลี่ยมคมๆ ตัวโครเมียมมือจับครับนะที่เป็นเส้นครับสวยๆครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกเหมือนกัน แล้วก็ตัวกระจกมองข้างอ่าพับไฟฟ้านะตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับนะตัวฟิล์มบอกเลยว่าอืมนะ กำลังพอดีครับสี่สิบนะไม่มืดเกินไปไม่มืดเกินไปอ่าไม่บางเกินไปกำลังพอดีอ่าแล้วก็ในส่วนของล้อหลังฝั่งขวาอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน นะล้อแม็กครับไม่มีรอยปีนฟุตบาทแน่นอน ภายในซุ้มครับสวยๆ อ่ามาในส่วนของด้านหลังครับนะ ด้านหลังตัวนี้เขามี เซ็นเซอร์กาดได้ถอยให้แล้วสองตำแหน่งนะไม่ต้องแถมครับใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหลังครับนะให้ดูแก็บระหว่างตัวรถครับนะ อ่าแก็บตัวรถแล้วก็กันชนครับนะไม่มีอ้าครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะคันรถเกรด A เพื่อ เอฟ ซี ครับเราไม่นำรถเกรด B เกรด C มาขายให้ลูกค้าแล้วเอามาแล้วเอามาเสียลูกค้าเราไม่ทำนะเชื่อใจผมได้นะผมรับประกันได้ในส่วนนี้นะแล้วก็ใครอยากรู้ว่าตัวเองเครดิตดีนะรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยครับ สองจุดเจ็ดเก้า ค่างวดก็จะถูกลงอ่า รีบติดต่อหาผมเลยในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของฝั่งขวาอ่าสวยๆนะ สวยๆให้ดูก่อนอืม เดี๋ยวผมขอย้ำอีกทีนะลูกค้าต่างจังหวัดสามารถออกรถซื้อรถกับที่เพชรยนต์ได้นะที่กรุงเทพได้นะ อ่าผมยกตัวอย่างเคสกันที่อุดรนะอ่าลูกค้าผมที่อุดรก็อยู่อุดรไม่จำเป็นต้อง มาทำเอกสารมาเดินเรื่องที่กรุงเทพนะไม่ต้องครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้านเลยอ่าที่อุดรเลยแล้วก็พอเรื่องผ่านแล้วเราก็มีบริการส่งรถสไลด์จากกรุงเทพไปหาที่อุดรเลยไม่ต้องมาลงครับเพราะว่าดูรีวิวผมนะ ลูกค้าไม่เห็นรถตัวจริงแต่ดูรีวิวผมก็เหมือนเห็นรถตัวจริงนะครับผมถ่ายทุกซอกทุกมุมให้อยู่แล้ว ส่วนลูกค้าอยากอ่าพี่ตรงนี้ผมยังไม่เห็น สามารถทักมาได้ถ่ายตรงนี้ให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะอ่าเป็นแบบส่วนตัวเลยถ่ายแบบส่วนตัวให้ดูเลยนะแล้วก็ล้อหลังครับนะ ฝั่งขวาล้อหลังฝั่งขวาตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังครับจานดิสนะอยู่ในสภาพดีครับอ่าอยู่ในสภาพดีครับนะ ตัวแม็กอัลลอยอยู่ในสภาพดีเหมือนกันอ่าตรงนี้เป็นคราบขี้นกนะคราบขี้นกนะไม่ไม่ใช่คราบถลอกนะ อ่าแล้วก็ภายในซุ้มล้อครับ อยู่ในสภาพดีเลยอ่าอยู่ในสภาพดีเลยสันเหลี่ยมสีต่างๆตัวสันเหลี่ยมนี้คมๆแล้วก็ดูเออร์ วี วี ที ขีด ไอ เป็นรหัสเครื่องของเขาก็เป็นบล็อกที่อึดถึกทนมากนะเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องไปสืบนะ โคตรประหยัดครับนะ สิบเจ็ด กิโลต่อลิตร top speed top speed นะที่ สองร้อย กิโลเมตรนะ สิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะ แต่ผมว่าคงไม่มีใครขับถึง สองร้อย หรอก อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบ ไป ถ้าขับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ยี่สิบ กิโลต่อลิตรถือว่าประหยัดเลย อ่า ถือว่าประหยัดเลย ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะ ก็ออกรถเถอะครับนะ หรือใครจะออกรถไป อ่า ทำงานประจำนะ แล้วก็ตอนเย็นเอาไปทำรายได้เสริมนะ คันนี้เลยครับ ประหยัดนะ ผมว่าประหยัดสุดๆเลย แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับนะ มี Energy Start Stop ให้เรียบร้อยแล้ว กระจกพับข้างมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ในส่วนของ ประตูฝั่งคนขับครับนะ ชุดควบคุมครับกระจกหน้าต่าง ไฟฟ้านะอ่าทั้งสี่ประตูอยู่ในส่วนนี้เหมือนกันเซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็ชุดคาน A บานพับบนบานพับล่างครับ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ ท่อเฟกเก็บสายไฟไม่มีการเสื่อมภาพของตัวยางนะ คาน B เหมือนกันหัวน็อตนี่คมกริบ ทั้งสองฝั่งหูช้างครับนะ อ่าไม่มีการสึกหรอของตัวเหล็ก ไม่มีเลยนะ แล้วก็สภาพของเบาะนี้อยู่ในสภาพดีเลยเขารูปนะ เบาะสวยๆครับสีครีมอ่าสีครีมสวยๆผมขออนุญาตเข้าตัวรถครับนะ อ่าเข้าตัวรถครับนะ อยู่ในสภาพดีเหมือนกัน มาปุ๊บผมผมเหยียบเบรกให้ดูแล้วกันสตาร์ทรถให้ดูด้วยกันอ่า เลขไมล์ครับแสดงที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ top speed ที่หน้าปัดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร รอบอยู่ที่ แปดพัน รอบนะ ทรงสปอร์ตนะ หน้าปัดเป็นทรงสปอร์ตครับนะ เป็นแบบอ่าอนาล็อกอ่าอนาล็อกนะ สวยๆครับ แล้วก็ชุดเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี สามารถใช้งานได้ปกติครับ มีช่อง ยู เอส บี ให้เรียบร้อย เอ ยู เอ็กซ์ ให้เรียบร้อยครับนะ ใช้งานได้ปกติ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกติครับ เสียงรีเลย์นี่แน่นๆเลยอ่าเสียงรีเลย์นี่แน่นๆเลย แล้วก็ผมไม่ขออนุญาตเปิดเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวช่องอ่าเดี๋ยวเพลงเข้าอ่าอย่าช่องผมบินนะติดลิขสิทธิ์อีกอ่าโอเคครับนะเบรกอ่าเบรกมือผมขออนุญาตดึงให้ฟัง เสียงนี้แน่นๆเลย แล้วก็ชุดอ่าเกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะเกียร์ออโต้ครับนะ เป็นแบบขั้นบันไดก็สไตล์ของ Toyota อยู่แล้วนะ ของ Altis ตัวอ่ารุ่นก่อนเป็นโฉมอ่าถ้าเป็นตัวตัวตัว new ตัวนี้เขาจะเป็นแบบตรงเลยอ่าเป็นแบบตรงเลยนะ อ่าสวยๆครับด้านบนก็สภาพหลังคานี้สะอาดนะ ไม่มีรอยยันมหาอุดครับนะ ด้านหลังถือว่ากว้างขวางเลยสะอาดสะอ้านนะ เรามีการ คิว ซี ทั้งหมด สาม รอบ เอฟ ซี เรามีการ คิว ซี ทั้งหมด สาม รอบนะ เรามีขบวนการคือรับรถเข้ามา คิว ซี แล้วก็ พอ คิว ซี เสร็จก็แก้ไขตรงไหนบกพร่องตรงไหนนะแก้ไขแล้วก็ คิว ซี อีกรอบหนึ่ง แล้วก็อีกรอบหนึ่งคือรอบที่สามนี้ คิว ซี ก่อนส่งให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะ อ่าที่นี่ก็เลยก็เป็นรถไม่เคยมีพลาดนะ เวลาอ่าตรงไหนมีปัญหาตรงไหนมีอะไร แต่ส่วนมากส่วนมากรถเอาเข้ามาไม่ต้องเอาไปทำอะไรครับ เพราะว่าเราคัดรถเกรด A มาแล้ว นะเราคัดรถเกรด A มาแล้ว เอาแค่มาชงมาล้าง แค่นั้นไม่มีเอามาทำสีพ่นสีทั้งคันไม่มีครับนะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้ครับนะ เพราะว่าถ้าถ้าเราทำไปส่วนมากลูกค้ารู้ ลูกค้ารู้อย่างเงี้ยมันเสียความรู้สึกลูกค้า อ่า แล้วก็ ความมั่นใจที่ลูกค้ามีให้เพชรยนต์ก็จะลดลงไปด้วย เราเลยไม่ทำนะ เราเลยคัดรถเกรด A เพื่อ เอฟ ซี อยู่แล้วครับนะ ก็เกินไปเยอะแล้วครับระบบแอร์แบ็กเขามีมาให้อยู่แล้วนะเจ็ดตำแหน่งครับนะ ก็ระบบความปลอดภัยเขามีมาให้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันครับนะ ว่าจะอยู่ในสภาพไหนนะอ่า ก็อยู่ในสภาพดีรถคันนี้ขอย้ำอีกทีว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เอามาถ่ายกลัว เอฟ ซี จองไม่ทันกัน ตรงนี้นะอ่าให้ดูก่อน ตรงนี้มันหักอ่าเดี๋ยวผมเบิกศูนย์ให้อยู่ เบิกศูนย์ให้อยู่ ให้ช่างเบิกศูนย์ให้อยู่นะ ได้ของแท้เลย เป็นฝาปิดของช่องชาร์จไฟนะ เป็น ยู เอส บี ครับ ขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์ อ่า ตรงไหนมีปัญหา ผมก็บอกมีปัญหานะ ผมไม่เคยหมกเม็ดลูกค้าอยู่แล้วนะ อ่า ผมนี่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ ตัวเบาะอยู่ในสภาพดีครับ ด้านหลังครับ คอนโซลไม่มีรอยของแดดเลียอยู่ในสภาพดีปกติเหมือนกัน อ่า เอาไปใช้งานยาวๆครับนะ ด้านหลังให้ดูก่อนกว้างขวางมาก สามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลย สี่ ใบ อยู่ในสภาพดีปกติ แล้วก็ตัวนี้นะ อ่า อาจจะมีรอยนิดนึงนะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่มาจริงๆ อ่า เรายังไม่ทำความสะอาดครับ มีร่องการใช้งานไม่เคยถอดแน่นอน เพราะซิลิโคนมีร่องการใช้งานครับ ถ้ากลมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้น ถอดไปทำนะ อ่า ถอดไปทำ แล้วก็ตัวหัวน็อตครับนะ คม คมกริบมาก ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน ย้ำอีกทีว่าคันนี้ผ่อน เจ็ดพัน นะ ผ่อน เจ็ดพัน แปดสิบสี่ งวดฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ อ่า ราคา สี่แสนเก้าพัน ครับนะ รีบๆเลยครับนะ รีบๆเลย เพราะว่าคันนี้ผมว่าคิดว่าไปไวมาไวแน่นอน เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานด้วย รถพวกนี้มันดียังไงครับ ดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้ว อ่า หมดปัญหาเรื่องกังวลนะ หมดกังวลครับ เรื่องของเหลวจะขาดนะ ไม่มีขาดแน่นอน แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วสองตำแหน่ง อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะ ระดับแรกก็เลยดูฝากระโปรง อ่า ทุกครั้ง ก่อนเราจะไปห้องเครื่องเราต้องมาดูฝากระโปรงก่อน ฝากระโปรงต้องเป็นฝากระโปรงแท้ครับนะ ตีตา toyota มาแบบนี้เลย อ่า แผ่นกันความร้อนครับ อยู่ในสภาพดี มอกอยู่ครบปกติ แล้วก็ซิลิโคนนะ อ่า เห็นไหม เขาต้องมีร่องการใช้งานอย่างนี้ครับนะ ถ้ากลมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นเคยมีการถอดไปทำนะ เขายาซิลิโคนใหม่นะ อ่า แล้วก็ตัวขายึดครับ หัวน็อตนี่ไม่เคยโดนประแจแตะมานอนทั้งสองฝั่งเลย ให้ดูก่อนทั้งสองฝั่งเลยนะ จุด mark ครับจากโรงงานสีชมพูอยู่ครบปกตินะ อ่า เห็นไหมไดสตาร์ทครับ เห็นยันทองแดง อ่า เห็นยันทองแดงเลย ไม่มีรอยเขม่าของ อ่า ของแป้งถ่านนะ แบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนครับนะ ไม่จำเป็นต้องรอสองปี เกินปีครึ่งเปลี่ยนเลย อ่า แล้วก็ ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้เหมือนกัน ซุ้มโช้คครับ จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบนะ การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะ การยาซิลิโคนอยู่ครบนะ แล้วก็ชุดหม้อน้ำเขาบอกเลยว่าของอัลติสตัวนี้นะ ก่อนเปลี่ยนโฉมเขาใหญ่มาก ตัวครีบนี้ไม่ล้มเลยนะ อยู่ในสภาพดีเหมือนกันครับนะ ตัวนี้ สี่สูบ สิบหก วาล์วครับนะ เครื่องเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร เป็นเครื่อง วี วี ที ขีด ไอ ครับนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า อ่า อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลต่อลิตร test ที่ top สองร้อย กิโลเมตรนะ อ่า แต่ผมว่าไม่มีใครขับถึงหรอก ขับเอาเอาง่ายๆ ร้อยสี่ ร้อยสี่ ร้อยยี่ ประมาณนี้ อัตราการประหยัดน้ำมันก็จะอยู่ประมาณ ก็จะเพิ่มขึ้นนะ ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลต่อลิตร โคตรประหยัดครับนะ อ่า นี่ทำไมถึงเป็นรถอ่าสาธารณะนะ ทำไมเขาเอาถึงไปทำรถสาธารณะนะ เพราะความประหยัดของเขา เพราะความทนของเขานะ อ่า เป็นรถสไตล์ผู้บริหารครับนะ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะ ป้ายทะเบียนสวยด้วย สามเก้าสามศูนย์ อ่า สามเก้าสามศูนย์ ครับ สุดท้ายนี้ครับ ก่อนลาจากกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยครับ ในช่องของผมนะ จะได้ไม่พลาดรถใหม่เข้ามาแบบนี้ครับนะ สุดท้ายนี้ก่อนลาจากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ